สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำไข่ห่อข้าวค่ะ เป็นเมนูที่ฮิตติดกระแสตอนนี้เลยนะคะ ในสูตรต้นตำรับเลยนะคะ เขาก็จะใช้กระทะเครปในการทำนะคะ แต่มาม่าไม่มีค่ะ หรือถ้าหากเพื่อนๆไม่มีนะคะ มาม่าก็จะมาแชร์วิธีการทำโดยใช้กระทะแบบบ้านๆของเรานี่ได้เลยนะคะ สูตรและวิธีการทำก็จะทำแบบง่ายๆค่ะ รับรองว่าสูตรนี้ทำออกมาแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วัตถุดิบแรกที่มาม่าจะเตรียมนะคะ ก็จะเป็นแฮมค่ะ จะใช้เป็นแฮมแผ่นแบบนี้นะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นก็จะมีฮอทดอกค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีปูอัดค่ะ มาม่าจะนำมาฉีกเป็นเส้นๆนะคะ ส่วนผสมทั้ง3อย่างนี้นะคะ มาม่าแนะนำว่าให้นำไปต้มหรือว่าลวก หรือว่านำไปใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะ ให้ผ่านความร้อนมาก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้ง3อย่างแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆพักเอาไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้มาม่าจะเพิ่มเติมด้วยต้นหอมนะคะ ก็จะนำมาหั่นซอยค่ะ เอาไว้ใส่ผสมกับไข่ของเรานะคะ เวลาทอดออกมาแล้วนี่จะได้กลิ่นหอมค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีมะเขือเทศค่ะ ให้เพื่อนๆนำมาหั่นนะคะ มาม่าจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อเอาไว้ผสมกับไข่เหมือนกันนะคะ ให้เพื่อนๆหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเริ่มผสมกันเลยค่ะ มาม่าจะใช้เป็นไข่ไก่นะคะ ใช้อยู่ที่3ฟองค่ะ วันนี้มาม่าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์เล็กนะคะ ก็จะใช้เยอะหน่อยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆใช้เป็นเบอร์ใหญ่นะคะ ก็สามารถลดปริมาณลงได้ค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะปรุงเพิ่มด้วยผงปรุงรสค่ะตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ คนผสมพอเข้ากันแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมต้นหอมซอยลงไปค่ะ จากนั้นใส่มะเขือเทศค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆคนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเริ่มทอดกันเลยค่ะ มาให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ให้กระทะของเพื่อนๆร้อนจัดก่อนนะคะ จากนั้นมาม่าก็จะเติมเนยลงไปค่ะ ใช้ปริมาณไม่ต้องมากนะคะ เอาแค่ให้มีกลิ่นหอมค่ะ พอใส่เนยลงไปแล้วค่ะให้เพื่อนๆปรับเป็นไฟอ่อนเลยนะคะ เนยของเราจะได้ไม่ไหม้นะคะ จะได้ไม่มีสีดำค่ะ เวลาเราทอดไข่นะคะ ไข่ของเราก็จะได้สีสวยค่ะ เกลี่ยกระจายนะคะ เนยนะคะ ให้ทั่วๆกระทะค่ะ เวลาเราทอดไข่ไข่จะได้ไม่ติดกระทะ จะได้ร่อนออกได้ง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ เทไข่ที่ผสมเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆปรับแก๊สเป็นไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเอียงกระทะให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ พยายามเอียงนะคะ ให้ไข่เนี่ยกระจายทั่วๆกระทะค่ะ ให้เป็นแผ่นใหญ่พอเท่าขนาดที่ต้องการนะคะ จากนั้นนะคะจะสังเกตว่าด้านขอบเนี่ยเขาจะบางนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆนะคะ ช้าๆค่ะ ให้กระทะโดนความร้อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอียงกระทะแล้วก็ให้ไข่เนี่ยเกลี่ยไปเรื่อยๆทั่วๆแบบนี้ค่ะ จะทำให้ไข่ของเราเนี่ยเสมอกันนะคะ ตรงไหนที่บางไปนะคะ ก็ให้ ซ้ำค่ะแบบนี้นะคะ เอียงกระทะเอาไข่ลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเอียงกระทะต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ไข่ของเราเนี่ยสุกดีค่ะ แล้วก็เกลี่ยไข่กระจายที่เหลือเล็กน้อยนะคะ ให้ทั่วๆค่ะ หลังจากที่เกลี่ยไข่นะคะ กระจายแล้วไข่เนี่ยพอจะสุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าไข่จะไหม้ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆปิดแก๊สได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่สาหร่ายลงไปค่ะ มาม่าจะใช้เป็นสาหร่ายแผ่นเล็กนะคะ ใส่ลงไปตามความชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ปูอัดตามลงไปค่ะ ให้เพื่อนๆกะปริมาณให้ดีอย่าให้มากจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็ใส่แฮมตามด้วยฮอทดอกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาราดซอสกันเลยค่ะ จะใช้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ตามด้วยซอสพริกค่ะ แล้วใส่มายองเนสตามลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำข้าวนะคะ ใส่ตามลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดให้ข้าวเนี่ยแบนลงเล็กน้อยนะคะ เวลาห่อเราจะได้ห่อได้ง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆแซะเอาไข่รอบๆกระทะออกนะคะ ไข่ของเราเนี่ยจะไม่ติดกระทะนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยทำให้กระทะร้อนจัดก่อนที่จะใส่เนยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ห่อแบบนี้ได้เลยค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำจานมา1ใบค่ะ คว่ำลงไปบนกระทะได้เลยแบบนี้นะคะ จากนั้นก็คว่ำกระทะพลิกกลับด้านนะคะ แค่นี้ไข่ห่อข้าวของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนเสิร์ฟเราก็จะแต่งหน้าให้สวยค่ะ ด้วยปูอัดนะคะ โรยลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาราดซอสนะคะ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก แล้วก็มายองเนสค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะนำไปทำขายนะคะ ก็ไม่ต้องลงทุนมากเลยค่ะ ใช้กระทะแบบบ้านๆของเราแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนเยอะได้กำไรดีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาโรยสาหร่ายนะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นอีกนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ แต่รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ เมนูง่ายๆแบบนี้ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ใช้กระทะแบบบ้านๆของเราก็สามารถทำออกมาได้ดูน่าทานแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ